ก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วพอหลังจากแต่งงานเนี่ยก็มาช่วยสามี สามีเป็นช่างภาพค่ะ ก็พอมาช่วยสามีเนี่ยก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนัดคิวลูกค้าช่วยยกของ เวลาเห็นคนอื่นทำอะไรที่ไม่ทันใจอย่างเงี้ยเราก็เข้าไปทำทุกอย่างเลย ทุกครั้งที่เรายกของเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้ว่าของเนี่ยมันมันหนักมันเราลืมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอยกปุ๊บเอ๊ะทำไมเรา ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นได้ หรือบางทีเรายืนนานๆเฮ้ยทำไมเรารู้สึกเมื่อยปวดหลังอย่างเงี้ยค่ะสามีเนี่ยเป็นคนที่ดูแลสุขภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเขาก็ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าไปวิ่งไปขี่จักรยาน แต่เราเนี่ยก็ไม่ชอบที่จะขี่จักรยานเขาก็เลยชวนเราเนี่ยไปวิ่งไป ว่ายน้ำไป ตีเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถที่จะหากิจกรรมอะไรที่เราชอบได้ค่ะ ก็ไปเจอกิจกรรมของ Caltrate Plus เนี่ยค่ะ แล้วก็เอาโบรชัวร์มาให้เราดู จากนั้นเราก็เห็นลองศึกษาดูนะคะ ก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีกระดูกที่แข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่น สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วมั่นใจ เราก็เลย เออลองดูสักตั้งก็ได้ ก็เลยสนใจกิจกรรมนี้ค่ะ การเต้น yoga แล้วก็ชกมวยเนี่ยทุกกิจกรรมดีมากๆค่ะ ทุกกิจกรรมเนี่ยทำให้รู้สึกเลยว่า กระดูกเนี่ยเป็นสิ่งที่ร่างกายเรามองไม่เห็น เราก็เลยไม่เคยคิดที่จะใส่ใจมัน แต่พอได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ เราก็รู้เลยว่ากระดูกเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก ชอบกิจกรรม yoga มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันตรงกับตัวเราเอง แล้วเราก็สามารถที่จะกลับไปฝึกที่บ้านได้ด้วย แล้วร่วมกับการที่เรากินผลิตภัณฑ์ Caltrate Plus เนี่ยก็รู้เลยค่ะว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ค่ะก็ขอขอบคุณกิจกรรม Caltrate Plus นะคะที่ทำกิจกรรมดีๆทั้งห้าอย่างออกมา หลังจากจบโครงการแล้วเนี่ยมีความรู้สึกเลยค่ะว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่วมั่นใจมากขึ้น ที่สามีเคยสัญญาไว้อะค่ะว่าจะพาไปเที่ยวต่างประเทศไปเดินนานๆไกลๆเพื่อถ่ายรูปเรามั่นใจเลยค่ะว่าครั้งนี้เราจะไปได้แล้วก็จบทริปกับเขาแน่นอนอยากบอกจริงๆค่ะว่าตอนนี้เนี่ยฟิตน่าดูค่ะ